เคยสงสัยไหมครับว่าอะไรที่อยู่กับเรามานานแล้วอะไรที่เราเคยชินมันมีที่มาที่ไปเป็นยังไงสำหรับชาว พี ซี โดยเฉพาะคนที่เล่นเกม เอฟ พี เอส หรือว่าเกมสามมิติหนึ่งสิ่งที่เราคุ้นเคยจนเรียกได้ว่าเปิดเกมขึ้นมาก็เข้าใจกันอย่างอัตโนมัติมันจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากปุ่มควบคุมทิศทาง ดับเบิลยู เอ เอส ดี บนคีย์บอร์ดที่จะทำให้เราบังคับตัวละครบังคับควบคุมเกมทุกวันนี้ ดับเบิลยู เอ เอส ดี เป็นมาตรฐานของการเล่นเกมบนเครื่องคอมพิวเตอร์แทบจะทุกเกมแล้วทำไมมันต้อง ดับเบิลยู เอ เอส ดี ครับทำไมมันไม่เป็น อี ดี เอส เอฟ หรือว่า เอ เอส เอ็กซ์ สี่ หรือว่าอื่นๆอีกมากมายคีย์บอร์ดมันมีตั้งกว้างทำไมทำไมปุ่มนี้ถึงเป็นปุ่มเริ่มต้นเรียกว่าคีย์บอร์ดบางรุ่นก็ไฮไลท์สีตรงนี้ไว้ให้เลยมาลองฟังกันดูครับว่าทำไมเป็นแบบนั้นเรื่องนี้เนี่ยมันต้องย้อนกลับไปในเกม พี ซี ยุคแรกๆครับในตอนนั้นเวลาเล่นเกมมันไม่มีปุ่ม default แบบนี้มาให้คนจะใช้อะไรก็ตั้งกันไป ดับเบิลยู เอ เอส ดี อี ดี เอส เอฟ เอ เอส เอ็กซ์ สี่ เอ บี ซี ดี คือต่างคนต่างใช้ตามที่ตัวเองถนัดแต่เรื่องมันเริ่มตรงนี้ครับวันหนึ่งจอห์นคาร์แม็ก หนึ่งในผู้ก่อตั้ง id Software เป็นผู้ก่อตั้งแล้วก็เป็นหัวหน้าโปรแกรมเมอร์ด้วยเขามีผลงานดังๆในตำนานหลายเกมอย่าง Wolfenstein Doom และ Quake แน่นอนครับว่ายุคนั้นเนี่ยเกมพวกนี้มันรุ่งเรืองมากเป็นเกมดังทุกเกมแล้วจอห์นคาร์แม็กก็เป็นคนสำคัญเอาเป็นว่ารวยอะแหละรวยแล้วมันเกี่ยวอะไรกับ ดับเบิลยู เอ เอส ดี คืองี้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เนี่ยมีการแข่งขันเกม Quake แล้วตอนนั้นเนี่ยไม่รู้ว่าจอห์นคาร์แม็กคิดอะไรเขาเลยเอาเฟอร์รารี่ส่วนตัวของเขามาเป็นรางวัลให้กับผู้ชนะอาจจะเป็นเพราะความภูมิใจที่มีคนเก่งเกมที่เขาอุตส่าห์ทุ่มเททำมาก็ได้ซึ่งไอ้รางวัลเฟอร์รารี่เนี่ยมันฮือฮากันมากครับเพราะในฐานะรางวัลของการแข่งเกมมันแพงสุดๆเลยในสมัยนั้นจริงๆเอามาแจกตอนนี้มันก็ยังแพงอยู่ดีนะมันเลยทำให้การแข่งเกมครั้งนั้นเนี่ยเป็นที่จับตามองแล้วคนที่ได้รับรางวัลเป็นเฟอร์รารี่นั้นไปคือเดนิสฟงชาวฮ่องกงสัญชาติอเมริกัน pro player ของเกมนี้เกม Quake เขาได้รับชัยชนะและได้รับรถยนต์สุดหรูไปครอบครองเล่ามาถึงตรงนี้แล้วมันยังไงวะมันเกี่ยวกับ ดับเบิลยู เอ เอส ดี ตรงไหนผมว่าหลายๆคนน่าจะพอเดาทางได้ครับอย่างที่บอกว่าตอนนั้นเป็นยุคแรกๆคนยังปรับปุ่มกันเองอยู่ใครอยากใช้อะไรก็ใช้อย่างเกมเก่าๆบางทีจะใช้ปุ่มลูกศรหรือเกมดังอย่าง System Shock ก็ใช้ปุ่ม เอ เอส ดี เอ็กซ์ ในการควบคุมแต่จุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับเพราะว่าตาเดนิสฟงเขาเลือกใช้ปุ่ม ดับเบิลยู เอ เอส ดี ใช้จนได้รับรางวัลสื่อเกมหลายๆสื่อก็เลยสนใจเรื่องราวของเขาในภายหลังเขาให้สัมภาษณ์กับ พี ซี Gamer ว่าเขาไม่ใช่คนที่คิดค้นปุ่ม ดับเบิลยู เอ เอส ดี คือไม่ใช่คนที่เอามาเล่นเป็นคนแรกเขาแค่เจอคนอื่นเล่นแล้วก็ใช้ตามเพราะมันสะดวกดีแล้วเขาก็มั่นใจว่าก่อนที่เขาจะเอามาใช้แข่งเกมก็มีคนใช้ปุ่มนี้อยู่แล้วเอาเป็นว่าไอ้ชัยชนะของเขาเนี่ยมันทำให้เขาดังขึ้นมาครับแล้วเวลาเขาได้รับคำถามว่าตั้งค่าเกมยังไง คำตอบของเขาก็คือ WASD เสมอ ตัวเดนิสฟงไม่ได้เคลมเครดิตอะไรกับเรื่องนี้ เพราะมันก็เป็นปุ่มที่ใช้กันทั่วๆไปจริงๆ เขาไม่ใช่คนแรกที่ใช้ แต่เราก็อาจจะบอกได้ครับว่าคำตอบของเขาในสื่อต่างๆ มันจุดกระแสให้คนเริ่มใช้ปุ่มนี้กัน โดยเฉพาะกับเกม เอฟ พี เอส และเกมที่เอาปุ่มนี้มาใช้เป็นค่ามาตรฐานเป็นเกมแรกคือ Half-Life ครับ หลังจากนั้นเนี่ยเกมออกใหม่ๆ ก็จะมีเกมอื่นใช้ตามๆกันมา อย่าง Thrive และ Quake คือเกมมันก็มีมาเรื่อยๆครับ แล้วปุ่มก็ค่อยๆ ปรับมาเป็น WASD แต่ผมว่าเกมที่ทำให้ปุ่ม WASD มันฮอตขึ้นมาจริงๆ ฮอตแบบฮอตจริงๆ มันไม่ใช่เกม เอฟ พี เอส ครับ แต่มันคือ World of Warcraft ในปี สองพันสี่ เนี่ย World of Warcraft ก็เอาปุ่มนี้มาใช้เป็นค่าควบคุมพื้นฐาน แล้ว World of Warcraft มันก็ดันเป็นเกมที่มีผู้เล่นมากที่สุดในโลก เป็นเกมฮิตที่ฮอตถล่มทลาย แทบไม่มีเกมเมอร์คนไหนไม่รู้จัก จริงๆ ตอนนี้เกมนี้ยังเป็นตำนานอยู่เลย มีคนเล่นมาถึงปัจจุบัน แล้วหลายๆคนก็ติดปุ่มนี้มาด้วย คือเกมอื่นๆที่ออกตามมา ก็ใช้ WASD กันหมด ใช้จนมันกลายเป็น setting มาตรฐานของวงการเกม พี ซี ไป ทุกวันนี้เนี่ยหลายๆคนใช้ WASD กันจนชิน แทบไม่ต้องปรับตัวอะไรแล้วครับ เอาจริงๆมันก็ง่ายสะดวกและใช้ได้กับทุกเกม แต่มันก็ไม่ใช่สำหรับทุกคนครับ ใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วคิดว่าตัวเองไม่ได้ใช้ แต่ตั้งเป็นปุ่มอื่นแทน คุณไม่ใช่คนแปลกครับ ไม่ใช่คุณคนเดียว เพราะขนาดเกฟนิวเวลเจ้าของ Steam และเจ้าของเกม Half-Life เกมแรก ๆ ที่เอาปุ่ม WASD มาใช้ เขายังเคยให้สัมภาษณ์กับ พี ซี Gamer เลยครับ ว่าเขาไม่ชอบปุ่ม WASD เวลาเล่นเกมเนี่ย เขาจะปรับปุ่ม แล้วใช้ อี เอส ดี เอฟ แทน สรุปก็คือใครชอบปุ่มไหน ใช้ปุ่มไหนก็ใช้ไปเหอะ ใช้ที่เราถนัดก็โอเคแล้ว ก็ประมาณนี้แหละครับ กับที่มาของปุ่มมาตรฐานการบังคับเกม WASD เอามาเล่าให้ฟังกันสั้นๆ อ๋อแล้วก็ก่อนจะไปคุยกันได้ครับว่าคุณใช้ปุ่มอะไรในการเล่นเกม ใช้ WASD หรือว่าปรับเป็นปุ่มอื่นๆ ถนัดปุ่มไหนอะไรยังไง ลองเล่าให้ฟังกันได้สำหรับวันนี้ผมหมีเกมเมอร์ขอตัวไปก่อน ถ้าชอบอย่าลืมฝากกด subscribe ถ้ากดอยู่แล้วอย่าลืมเช็คว่ากดกระดิ่งหรือยัง ถ้ายังฝากกดด้วยเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆ วันนี้ก็ไปแล้ว สวัสดีครับ